มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มาเลเซียที่เคยดูเหมือนจะอุ้มชูกัมพูชามาตลอด ตอนนี้โดนหักหลังซึ่งซึ่งหน้า หลังจากรองนายกมาเลเซียไปเยือนพนมเปญแป๊บเดียว สื่อกัมพูชารีบตีข่าวใหญ่โตว่ามาเลเซียจะทุ่มเงินสร้างโรงพยาบาลให้ แต่ความจริงมันหนังคนละม้วนเลยครับ เพราะนี่คือการโกหกคำโตที่ทำลายแผนเศรษฐกิจของมาเลเซียจนย่อยยับ งานนี้บอกเลยว่ามาเลเซียไม่ทนอีกต่อไป เตรียมพลิกขั้วมาร่วมวงเช็คบิลตระกูลฮุนแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟัง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมรุมกินโต๊ะกัมพูชาครับ เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยดูใจดีที่สุดอย่างมาเลเซีย ก็หมดความอดทน และกำลังจะลุกขึ้นมาเป็นหัวหอกในการล้างบางระบอบฮุนเซนด้วยตัวเอง พี่น้องครับ ที่ผ่านมาเราเห็นกันอยู่แล้วว่านานาชาติเขารุมกินโต๊ะกัมพูชากันหนักหน่วงแค่ไหน อเมริกาอังกฤษยึดทรัพย์แก๊งค้ามนุษย์ไปกว่า ห้าแสนล้านบาท เกาหลีใต้ก็เดือดจัดหลังคนของเขาถูกทรมานจนตายคาค่ายนรกสแกมเมอร์ แต่ท่ามกลางพายุลูกนี้มันมีอยู่ชาติหนึ่งที่ทำให้พวกเราหลายคนอึดอัดใจ นั่นก็คือมาเลเซียที่พยายามทำตัวเป็นคนกลาง แต่ก็ดูจะเอนเอียงไปทางกัมพูชาอยู่เรื่อย แต่พี่น้องครับ วันนี้ไม่ต้องร้อนใจอีกต่อไปแล้ว เพราะสันดานโจรมันเก็บไว้ไม่มิด ในที่สุดระบอบฮุนก็แหวนกัดแม้กระทั่งเพื่อนที่เคยดีด้วย ซึ่งซึ่งหน้า และนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบที่แท้จริงครับ ผมจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆเลยนะครับว่าการโกหกที่โง่เขลาที่สุดครั้งนี้ มันทำลายทุกอย่างและผลักมาเลเซียให้กลายเป็นศัตรูได้อย่างไร เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ รองนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ดาโตะเสรีอามัดซาฮิดบินฮามิดิ เดินทางไปเยือนกัมพูชา และได้เข้าพบกับสมเด็จฮุนเซน คุยกันยังไม่ทันข้ามวันดีเลยครับ สื่อของทางการกัมพูชารีบประโคมข่าวใหญ่โตทันทีว่า มาเลเซียใจดี เตรียมทุ่มทุนสร้างโรงพยาบาลให้ โอ้โห ฟังแล้วดูดีมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนจะบอกชาวโลกเป็นนัยๆว่า เห็นไหม ขนาดโดนโลกบอยคอตแต่เราก็ยังมีเพื่อนบ้านที่น่ารักอย่างมาเลเซียมาอุ้มชู มาลงทุนให้ เป็นการสร้างภาพว่าตัวเองยังเนื้อหอม แต่พี่น้องครับ เรื่องจริงมันหนังคนละม้วนเลยครับ ความจริงคืออะไร ความจริงก็คือ มาเลเซียเขากำลังจะมาดูดเงินคนกัมพูชาครับ ไม่ใช่มาให้เงิน จากบันทึกการประชุมอย่างเป็นทางการ ฝั่งฮุนเซนเป็นคนเสนอให้มาเลเซียมาตั้งศูนย์ข้อมูลด้านสุขภาพ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์กัมพูชา ให้เดินทางไปใช้บริการรักษาพยาบาลที่ประเทศมาเลเซีย ส่วนทางรองนายกมาเลเซียก็ตอบกลับแบบนักการทูตว่า ยินดีต้อนรับและจะไปศึกษาความเป็นไปได้ ในการตั้งโรงพยาบาล ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร เรื่องนี้มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติของมาเลเซียเป๊ะเลยครับ เพราะรัฐบาลมาเลเซีย โดยหน่วยงานที่ชื่อว่า สภาการเดินทางเพื่อสุขภาพแห่งมาเลเซีย หรือ เอ็ม เอช ที ซี เขากำลังผลักดันแคมเปญใหญ่ระดับประเทศที่ชื่อว่า ปีแห่งการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มาเลเซีย หรือ เอ็ม วาย เอ็ม ที สองพันยี่สิบหก เขาจัดอีเวนต์ใหญ่ สัปดาห์สุขภาพมาเลเซียในกรุงพนมเปญเพื่อโปรโมทการแพทย์ของตัวเองอย่างหนักหน่วง โดยมีเป้าหมายคือดึงคนกัมพูชาที่มีเงินไปใช้จ่ายที่มาเลเซีย ซึ่งปีที่แล้วก็มีชาวกัมพูชาไปรักษาตัวที่นั่นกว่า สามพันหกร้อย คนแล้ว โรงพยาบาลเอกชนยักษ์ใหญ่ของเขาอย่าง Sunway Medical Center เขาไม่ได้มาสร้างโรงพยาบาลนะครับ แต่เขามาเปิดสำนักงานประสานงาน เพื่อส่งตัวคนไข้ไปรักษาที่มาเลเซียต่างหาก
และที่โป๊ะแตกที่สุดนะครับพี่น้อง ในข่าวที่กัมพูชาปั่นออกมา เขาอ้างว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของมาเลเซียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ชื่อว่าดรอัธนุดดิน ผมพอได้ยินชื่อนี้ก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ ใครวะ เพราะมันไม่มีอยู่จริงครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียตัวจริงเสียงจริง เขาชื่อดาโตเสรีดรซูกิฟลีอามัดครับแหม่เรื่องง่ายๆ แค่ชื่อรัฐมนตรียังตรวจสอบผิดได้ขนาดนี้ นี่มันไม่ใช่แค่การทำงานชุ่ยๆนะครับ แต่มันคือการดูถูกสติปัญญาของคนทั้งโลก โดยเฉพาะคนในชาติของตัวเองที่เชื่อข่าวนี้อย่างสนิทใจ มันสะท้อนถึงความเคยชินกับการโกหก จนไม่คิดจะตรวจสอบความจริงใดๆทั้งสิ้น และการโกหกครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้า แต่มันคือการก่อวินาศกรรมทางเศรษฐกิจต่อแผนยุทธศาสตร์ชาติของมาเลเซียโดยตรง การไปป่าวประกาศว่าโรงพยาบาลมาตรฐานมาเลเซียกำลังจะมาเปิดในประเทศ ก็เท่ากับบอกประชาชนตัวเองว่าไม่ต้องไปรักษาที่มาเลเซียแล้วนะ รออีกหน่อย ซึ่งมันทำลายแผนการดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของมาเลเซียจนย่อยยับ ตอนนี้แหละครับที่เกมมันพลิกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะตำแหน่งประธานอาเซียนที่มาเลเซียกำลังรับหน้าที่ในปีนี้ มันคือมงกุฎอาบยาพิษที่บีบให้เขาต้องเลือกข้าง และไม่สามารถทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนได้อีกต่อไปครับ หนึ่งในวาระสำคัญที่มาเลเซียประกาศว่าจะผลักดันคือการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะการค้ามนุษย์และอาชญากรรมไซเบอร์ ลองคิดตามนะครับ ในขณะที่สหรัฐยึดทรัพย์เป็นหมื่นล้าน อังกฤษอายัดตึก เกาหลีใต้กำลังเดือดเรื่องคนของเขาถูกฆ่า แล้วมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนจะทำเป็นมองไม่เห็นศูนย์กลางการค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของตัวเองได้อย่างไร ขืนนิ่งเฉยก็เท่ากับปกป้องโจรดีๆนี่เอง ภาพลักษณ์ในเวทีโลกจะพังพินาศและอาจจะโดนร่างแหของมาตรการคว่ำบาตรไปด้วยซ้ำซึ่งสำหรับประเทศที่พึ่งพาการค้าและการลงทุนอย่างมาเลเซีย นี่คือความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาด และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ ในขณะที่มาเลเซียกำลังอึดอัดใจอย่างหนัก ว่าจะจัดการกับปัญหากัมพูชาอย่างไรไม่ให้เสียฟอร์ม กัมพูชาก็ยื่นดาบให้เขาถึงมือเลยครับ การโกหกเรื่องโรงพยาบาล มันคือการหักหน้าประธานอาเซียนอย่างจัง มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันไม่แคร์ใคร ฉันจะโกหกต่อไป และที่สำคัญคือมันทำลายผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของมาเลเซียโดยตรง เมื่อโจรแสลงสันดานโจรซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ มาเลเซียก็หมดความจำเป็นที่จะต้องเกรงใจอีกต่อไปครับ การกระทำของกัมพูชาได้มอบความชอบธรรมทุกอย่างให้มาเลเซีย ในการเปลี่ยนท่าทีจากความเป็นกลางจอมปลอม มาสู่การเป็นผู้นำในการเช็คบิลได้อย่างสง่างาม โดยสามารถอ้างได้เต็มปากว่าที่ต้องทำไม่ใช่เพราะใครสั่ง แต่เพราะถูกเพื่อนบ้านที่ไว้ใจหักหลัง สุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง ระบอบฮุนเซนไม่ได้กำลังจะล่มสลายเพราะใครอื่นเลย แต่เป็นเพราะการกระทำของตัวเองล้วนๆ การค้ามนุษย์ การคอร์รัปชัน การโกหกบิดเบือน ทั้งหมดนี้คือยาพิษที่พวกเขากรอดตากตัวเองทุกวันจนซึมเข้ากระแสเลือด การโกหกครั้งล่าสุดนี้ มันคือการแฉตัวเองให้โลกเห็นว่า ระบอบนี้ไม่สามารถเชื่อถือได้ในทุกระดับ และได้ผลักไสเพื่อนบ้านคนสุดท้าย ที่พอจะพูดคุยกันได้ให้เป็นศัตรู เมื่อมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนขยับ นั่นคือสัญญาณอันตรายที่สุดสำหรับฮุนเซนครับ มันหมายความว่าเกราะกำบังของอาเซียนที่เคยใช้เป็นข้ออ้างเรื่องการไม่แทรกแซงกิจการภายในกำลังจะหมดความหมายไป วงล้อมมันสมบูรณ์แล้วครับ และการที่กัมพูชาถูกโดดเดี่ยว ก็ยิ่งตอกย้ำสถานะของประเทศไทยของเรา ในฐานะหุ้นส่วนที่มั่นคง และน่าเชื่อถือของประชาคมโลกในภูมิภาคนี้ให้เด่นชัดขึ้นยิ่งกว่าครับ โดยสรุปนะครับพี่น้อง วันนี้ตระกูลฮุนได้สร้างศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งรายแบบไม่น่าให้อภัย หนึ่ง. กัมพูชาโกหกหน้าไต ปั่นข่าวว่ามาเลเซียจะสร้างโรงพยาบาลให้ เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองยังเนื้อหอม สอง. ความจริงคือหนังคนละม้วน มาเลเซียกำลังทำยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อดูดเงินคนกัมพูชาไปรักษาตัวที่บ้านเขาไม่ใช่มาให้เงิน สาม. ที่โป๊ะแตกที่สุดคือ กัมพูชาอุปโลกชื่อรัฐมนตรีสาธารณสุขมาเลเซียขึ้นมาเอง แสดงให้เห็นถึงความเคยชินกับการโกหกจนน่าสมเพช สี่. การกระทำนี้เป็นการหักหลัง และทำลายผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของมาเลเซียโดยตรง และเกิดขึ้นในเวลาที่มาเลเซียกำลังเป็นประธานอาเซียน ซึ่งมีวาระต้องปราบปรามการค้ามนุษย์พอดี ห้า. นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่มอบความชอบธรรมให้มาเลเซียกระโดดเข้าร่วมวงเช็คบิลฮุนเซนได้อย่างเต็มตัว และทำให้วงล้อมนานาชาติสมบูรณ์แบบอย่างไร้ทางหนีครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at sign Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ